หมอนั่งคิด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 ข่าวโควิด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 ไปไหนก็เครียดจิตติด Oh I guess my shit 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 เคสมันเพิ่มวิบวับวิบวับแรงเหมือนลมจะจับเยอะจนหมอปวดขมับอย่าไปไหนหมอขอร้องนิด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  Don't make me mad and wash your hands.
ตอนนี้นะคะสิ่งที่ทุกคนทำได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะขอร้องเลยคือให้อยู่บ้านนะคะนะถ้าไม่จำเป็นอย่าออกไปนอกบ้านเลยนะคะถ้าจำเป็นก็คือรีบไปรีบกลับถ้าออกนอกบ้านก็ต้องใส่แมสนะคะแล้วก็ล้างมือบ่อยๆค่ะ
อืม อยากให้คุณหมอเอ่อแรงบันดาลใจที่คุณหมอทำคลิปลงเฟซบุ๊กเนี่ยมาจากไหนครับ
คือจริงๆหมอทำเพจอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็อยากจะสื่อสารกับคนไทยทั้งประเทศนะคะว่าอยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองแล้วก็ช่วยกันลดการระบาดนะคะโดยการอยู่เฉยๆอยู่ที่บ้านเราเนี่ยแหละค่ะอย่าออกนอกบ้านนะคะแล้วก็ระมัดระวังตัวเองล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากอนามัยค่ะแต่ว่าในช่วงนี้สถานการณ์มันแบบตึงเครียดมากคนเครียดเยอะหมอก็เลยอยากจะสื่อสารออกมาเป็นแบบเป็นแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ในส่วนของเนื้อหาของเพลงเนี่ยคุณหมอที่เป็นคนแต่งเองเนื้อหาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็แต่งเองนะคะ cover จากเพลงที่แบบลูกชายชอบเนี่ยค่ะก็เป็นเพลงที่แบบเหมือนชวนให้คนอื่นๆอยู่กับบ้านนะคะแล้วก็อย่าออกนอกบ้านนะคะเพราะว่าเคสมันเพิ่มขึ้นเร็วมากเลยนะคะ
อืม สุดท้ายนี้อยากให้ฝากให้กำลังใจคณะแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ ทีมหมอพยาบาลนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะพวกเราก็เหมือนทหารในชุดสีขาวนะคะเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะสู้ๆค่ะ